นายไพศาล อ่าวสถาพร อดีตผู้บริหารสูงสุดสายธุรกิจอาหารประเทศไทย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ได้รับรางวัล นักบริหารดีเด่น เพื่อเชิดชูเกียรติผู้นำที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอาหารไทย รางวัลสะท้อนวิสัยทัศน์ความสามารถด้านการบริหารจัดการ และการวางกลยุทธ์อย่างเป็นระบบ ตลอดการทำงาน นายไพศาลมีส่วนยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมอาหารให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน พร้อมผลักดันการพัฒนาบุคลากร สร้างความเชื่อมั่นให้ภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมอาหารไทยถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ และต้นแบบผู้บริหารที่สร้างคุณูปการต่อเศรษฐกิจประเทศอย่างแท้จริง
สวัสดีครับผมนะครับแซมไพศาลอ่าวสถาพรนะครับก็ปัจจุบันเป็นอดีตผู้บริหารนะครับ ดูแลธุรกิจอาหารในเครือบริษัทไทยเบฟจำกัดนะครับก็เพิ่งเกษียณเร็วๆนี้เองนะก็คือวันที่3 ธันวาคมที่ผ่านมานี้นะครับก็ปกติก็ดูแลธุรกิจอาหารทั้งหมดในเครือ ของบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดครับต้องบอกว่าขอบคุณมากนะครับสำหรับองค์กรส่งเสริมนะครับการศึกษาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้มอบรางวัลทรงเกียรตินี้นะครับแล้วก็ผม ภูมิใจมากนะครับแล้วก็เป็นการเรียกว่า ปิดจบของการทำงานเกษียณของผมเป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับ ปีนี้นะครับแล้วก็ได้รับรางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ขอขอบคุณครับก็หลังจากนี้นะครับก็คงจะดำเนินการนะครับก็เป็นประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปนะครับก็นำองค์ความรู้ประสบการณ์ทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยเพื่อต่อยอดนะครับให้กับ น้องๆรุ่นถัดไปหรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ในวงการธุรกิจอาหารนะครับ รวมไปจนถึงนะครับช่วยชาว SME นะครับแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับแล้วก็ประเทศไทยของเราเองนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าธุรกิจเป็นอาหารธุรกิจอาหารนะครับเป็นธุรกิจที่ เวลามีอะไรก็แล้วแต่นะครับทุกคนจะนึกถึงอาหารก่อนแล้วก็อาหารเนี่ยจะมีส่วนร่วมกับทุกๆกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยจะมาเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับธุรกิจอาหารในปัจจุบันนั้นประเทศไทยก็เรียกว่าจัดว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะครับแต่ในปัจจุบันนั้นก็มีการแข่งขันสูงขึ้นในประเทศไทยแต่ข้อดีอย่างหนึ่งครับสำหรับประเทศไทยนะครับเราสามารถนะครับมีอาหารหลากหลายนะครับกินตั้งแต่อาหาร food street ไปจนถึงมิชลินสตาร์แล้วก็สามารถเลือกทานอาหารได้หลากหลายประเทศนะครับเรียกว่าจากไปกินที่ไหนของประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ต้องเลยฮะมาอยู่ประเทศไทยได้กินทุกชาติแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเสน่ห์ของอาหารทั้งหมดในประเทศไทยหากินได้หมดและที่สำคัญอาหารไทยนั้นเป็นอาหารที่เลิศรสที่สุดแล้วก็ถูกจัดอันดับนะครับเป็นอาหารที่อันดับต้นๆ top 3นะครับทุกปีเลยนะครับก็สำหรับ ความสำเร็จที่ผ่านมานะครับก็จริงๆแล้วรางวัลนี้นะครับกับความสำเร็จผมเนี่ยเราก็ต้องขอยกให้กับนะครับกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดนะครับที่เป็นเบื้องหลังนะครับเป็นแรงสนับสนุนให้กับผมนะครับในการทำงานรวมไปจนถึงนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆพนักงานทุกๆคนนะครับที่ช่วยกันนะครับผลักดันให้ทำให้ธุรกิจของ ร้านอาหารทั้งหมดในเครือนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ KFC นะครับหรือว่าเป็นกลุ่มของโออิชิแล้วก็กลุ่มธุรกิจอาหารของ FOA ซึ่งมีอาหารหลากหลายชนิดมากนะครับปัจจุบันนี้เราก็มีประมาณ 28 แบรนด์แล้วนะครับแล้วก็ 800 กว่าสาขานะครับก็เป็นเครื่องผลักดันที่ทำให้ธุรกิจเราเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ยังช่วยส่งเสริมทำให้เศรษฐกิจประเทศไทยเจริญเติบโตยิ่งขึ้นครับ